สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็น Special นะครับ วันนี้เป็นเทปที่พิเศษที่ถ่ายเอาไว้ล่วงหน้านะ ก็อยู่กับเรา สาม คนครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบสเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับผมวันนี้เนื้อหาของเรานะก็ให้สอดคล้องกับตลาดซัมเมอร์นี้หน่อยนะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตลาดหน้าหนึ่งครับที่กำลังจะมีนักเตะหมดสัญญากลายเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วแต่ละคนเนี่ยวันนี้ที่เราคัดมานะโอ้โหต้องบอกว่าเป็นแบบชื่อดังทั้งนั้น
ผมว่าเจ็ดจากแปดคนทุกคนรู้จักหมด
อืม
ใช่นะครับ แล้วก็คือบางคนอาจจะเป็นแข้งที่อายุดูเยอะขึ้นหน่อย แต่ยังถือว่าเป็นสตาร์แล้วก็เป็นเหมือนกับดาวเตะที่ไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนน่าจะช่วยยกระดับทีมนั้นได้
ครับ
นะวันนี้เรารวบรวมมาให้ว่าสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมีทั้งหมด
อืม
แปด คน
ครับ
นะแปดคนด้วยกันดังทุกคนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไล่เรียงกันไป แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนของเราก่อนนะครับ เริ่มที่น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน อย่าลืมเติมความสดชื่นครับผมนี
อืม
พกมากิน่เองฮะ
วันนี้ขอคำว่า ฟรีเอเย่น
ฟรีเอเย่น
นี่ สุดยอดครับผม แล้วก็ขอฝาก KBank จากธนาคารกสิกรไทยด้วยครับ บริการทุกระดับประทับใจ อย่าลืมโหลดแอป K Plus มาใช้งานกันด้วยนะครับ
ครับ
ลุย
อ่ะแปดคนครับ ไล่เลียงไปเริ่มที่คนแรกก่อนครับ อิลคายกุนโดกันจาก
โอ้โห
แมนเชสเตอร์ซิตี้สถานการณ์ของกุนโดกันในตอนนี้นะครับ ก็ใช้คำว่ายังคลุมเครืออยู่ว่าจะเอายังไง เพราะว่า แมนซิตี้นะตอนแรกเนี่ยเขาก็แบบเหมือนกับเปิดเปิดโอกาสให้กับกุนโดกันนะแล้วก็ข่าวกระแสเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยก็ แรงขึ้นมานะมีไปคุยกับบาร์เซโลนาด้วยสื่อบอกมีการไปตกลง เบื้องหลังกันแล้วนะคุยเรื่องของสัญญาค่านงค่าเหนื่อยกันแต่ไปไปมามากระแสณตอนนี้เหมือนจะพลิกอีกรอบหนึ่งเป็นแมนซิตี้ไม่อยากปล่อยออกไป นะอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงท้ายๆนี่โอ้โห
ฟอร์มโหดจัด
ฟอร์มโหดนะแล้วยงลงเป็นตัวจริงของเป๊ปอย่างต่อเนื่องยิงประตูได้นะครับโดยเฉพาะในเกมใหญ่ๆเกมสำคัญนี่เขามาตลอดแมนซิตี้ก็เลยอยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่ครับแล้วก็มีการเจรจายื่นสัญญาไปให้แล้วด้วยเป็นแบบหนึ่งบวกหนึ่งนะรวมไปถึงฟอร์มของคาวินฟิลลิปครับยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ที่เรามองว่าน่าจะเป็นแบบตัวแทนของกุนโดกันได้
อืม
ก็เลยทำให้เป๊ปเนี่ยนะอยากจะเก็บเอากุนโดกันเอาไว้ใช้งานต่อไป
ต้องเก็บไว้ก่อนอะ
ถ้าเป็นฟรีเอเย่นต์ขึ้นมาเนี่ย
เนื้อหอม
ผมว่าทีมรอเซ้งเพียบ
คือมันไม่ใช่แค่บาร์ซ่า ถ้าเกิดเราตามข่าวมันมีอาร์เซนอลด้วย
ใช่ใช่
ใช่
นะครับทีมร่วมลีกเนี่ยนะ
แม้กระทั่งอาจจะทางบาเยิร์นด้วยหรือเปล่า
ดอร์ทมุนด์นะที่เป็นทีมเก่าเออ
อ่ะดูคนที่สองครับโรเบโต ฟิมิโน่ฮะนี่คือชื่อที่ก็หลายคนทราบกันแล้วว่าประกาศว่าจะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลมา สองสาม เดือนแล้วนะ แต่ทีเนี้ยหมดสัญญากับลิเวอร์พูลแล้วจริงๆแล้วก็ซีซั่นปิดไปแล้วด้วยทีนี้แหละ เจ้าตัวคงกำลังเลือก option ที่อยู่บนโต๊ะอยู่ว่าจะเป็นใคร
ครับ
ถือว่าอำลากับลิเวอร์พูลในในฟอร์มที่อาจจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงสม่ำเสมอขนาดนั้นแต่เป็นสำรองเนี่ย
อืม
ยิงไปสิบสามลูกกับห้าแอสซิสต์อะ
อืม
อืม
ในในทุกรายการนะนั่นแปลว่าคุณเป็นสำรองแต่คุณลงมาทำประตูได้ตลอดลงไปแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม นาทีเองปีนี้คือฟอร์มดีนะถ้าว่ากันตามหลักมีบาร์เซโลนาก็เคยมีข่าวว่าพิจารณาอยู่เหมือนกันมาดริดก็พิจารณาอยู่ตอนนี้กำลังวุ่นวายกับเรื่องเบนเซม่าด้วยนะ
อืม
อินเตอร์มิลานก็ชอบแล้วก็จริงๆ โดยเฉพาะเฉพาะฝั่งในอิตาลีเนี่ยสนใจฟิมิโน่กันเพียบเลยนะ
ถ้าถ้าไปแบบเกรดมาดริดบาร์ซ่าพวกเนี้ยอาจจะต้องเป็นตัว rotation
อืม
แต่ถ้าเป็นเกรดรองกว่านี้เป็นตัวจริงได้เลยนะ
เป็นตัวจริงได้คือ ส่วนหนึ่งเพราะว่าอายุเขายังไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นด้วย
อืม
นะสามสิบเท่าไหร่นะคนแรกสามสิบสองไหม
อืม ครับ
ฟิมิโน่อายุเนี่ย
เอ่อสามเอ็ด สามสองน่าจะย่างน่าจะย่างสามสอง
สามเอ็ดสามสอง อ่าก็คือยังไม่ได้แบบหมดสภาพ
ครับ คนที่สามครับ ราฟาเอล เกเรโร ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คนนี้เป็นแบ็กซ้ายนะครับ ชาวโปรตุเกส ปีนี้ฟอร์มกับดอร์ทมุนด์ดีมากนะครับ ทำไป สี่ ประตู สิบสอง แอสซิสต์ ฟังไม่ผิดนะ แบ็กซ้าย สิบสอง แอสซิสต์ ในบุนเดสลีกา ฟอร์มยอดเยี่ยมครับ ถ้าเกิดเสียไปฟรีๆเนี่ย ดอร์ทมุนด์ก็คงเซ็งเพราะเจ้าตัวยืนยันแล้วนะครับว่าไม่ต่อสัญญา
อืม
ตอนนี้มีข่าวว่าบาเยิร์น นิวคาสเซิล สเปอร์ แล้วก็เปแอสเชให้ความสนใจอยู่
อืม ครับ
จริงๆ ถ้าเสียฟรีแบบนี้ดอร์ทมุนด์เลือกได้ก็คงไม่อยากปล่อยไปบาเยิร์นนะ
อืม
ไม่อย่างนั้น
แบบอีกแล้วเหรอ
ไอ้แบบที่กำลังจะแข่งขันจะเท่าเทียมกันเนี่ย เอ้า เสียตัวหลักให้อีกแล้ว
คือจริงๆมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมมานานมากแล้วนะ
อืม
ตั้งแต่ตอนที่ยังมีสัญญาอยู่กับดอร์ทมุนด์นะครับแต่ว่าซัมเมอร์นี้เหมือนจะใกล้เคียงที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเกิดเอาแบบล่าสุดเลยนะ จากฟลอเรนเพทเทนเบิร์กนะของทาง
อืม
Sky Sport เยอรมันเนี่ยบอกว่าตอนนี้นักเตะแบบมีการพูดคุยกับทางฝั่งของของบาเยิร์นมิวนิกแล้วด้วยแล้วก็ตัวของโทมัสทูเคิลที่เป็นกุนซือเนี่ย เหมือนกับความสัมพันธ์ดีแล้วชื่นชอบเกเรโรเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
อืม แต่ถ้าไปก็ต้องไปแย่งตำแหน่งกับอัลฟองโซ เดวีสเหมือนกัน
อ่าอาจจะไปเป็นแบบเป็น backup หรือไปไปแข่งขันกันหน่อย
ถ้าไปนิวคาสเซิลนี่น่าสนใจนะ แทนแดนเบิร์น
โอ้ โอ้โหแล้วแบ็คขวา
ทิปเปีย
ที่ <laughs> เติมกันขึ้นไปแบบ
ยังดุเลย
assist กันกระจุยกระจาย
จริง
น่าสนนะครับอ่ะคนที่สี่ครับมาถึงชื่อของคนนี้กันบ้างลิโอเนลเมสซี่นี่แล้วนี่ผมเลือกรูปมานี่คือตอบโจทย์แบบ
ครับ สามทางเลือก
เออนะตอนนี้มีเท่านี้จริงๆนะ
อ่ะยังไงบ้าง
ทางเลือกของเมสซี่คือหลังจากยืนยันแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับ เป แอส เช ครับเมสซี่ตกเป็นข่าว ย้ายกลับบาร์ซ่า แต่จนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนออย่างเป็นทางการจากบาร์ซ่ายื่นเข้าไปให้เขา เพราะบาร์ซ่าเนี่ยก็ต้องรอความชัดเจนจากลาลิก้าเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการอนุมัติแผนการเงิน
ครับ
ครับ
หนึ่งทีมที่เดินหน้าแล้วคืออัลฮิลาลครับ ทีมในซาอุดิอาระเบีย ทุ่มค่าเหนื่อยบวกโบนัสมหาศาล หกร้อย ล้านยูโรต่อปี ตกสัปดาห์ละ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร
โอ้โห นักเตะบางคนน่ะเล่นทั้งปีถึงจะได้เท่านี้
อืม
ใช่ นี่เล่นสัปดาห์ละนะ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโร เพื่อโน้มน้าวใจเมสซี่และยังคงรอคอยคำตอบอยู่ อีกหนึ่งทางเลือก อยากสนใจอยากได้เมสซี่เหมือนกัน นั่นก็คืออินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐครับ ที่ถึงแม้ข้อเสนอเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยพวกเขาอาจจะสู้อัลฮิลาลไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้เมเจอร์ลีกมันมีเรื่องเพดานค่าเหนื่อย
อ่า แต่สิ่งที่สู้ได้คือ
คือความคุ้นชิน เพราะว่าเมสซี่เราสังเกตถ้าเขาไม่ได้อยู่ที่บาร์เซโลนา
ชอบไปนะ
เขาไปไมอามี่
พักผ่อน
ไปอเมริกา เพราะว่าเมสซี่เนี่ยมีธุรกิจเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
อืม
นะมีโรงแรมมีเหมือนกับเป็นที่พักที่ทำธุรกิจอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะครับ
เออ
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าเมสซี่เนี่ยจะตัดสินใจอนาคตของตัวเองภายในเดือนมิถุนายนนี้แหละ
รายการเทปนี้จะออนวันที่ห้า
อ่ะ
วันเดียวกับที่ลาลิก้าจะตอบบาร์ซ่า
อืม
ว่าเซ็นได้ไหม
เอ
ใช่
อแฟนๆอาจจะรู้วันนี้แหละ
อืม
นะอย่างที่ผมบอกอาจจะแบบตัดบาร์ซ่าออกก่อนเลยก่อนทีมอื่น
เออ
ก็เป็นไม่ได้
นะ นี่คือสตาร์ อันนี้โคตรของโคตรสตาร์ดังจริงๆ
เออ
คนต่อมาคนที่ห้า
โอ้ไม่แพ้กัน
นี่ก็สตาร์ดังบัลลงดอร์เหมือนกันครับ คาริมเบนเซม่ากลายเป็นอีกหนึ่งข่าวช็อกครับ เพราะว่าเบนเซม่ามีข่าวว่าใกล้จะตกลงสัญญากับมาดริดออกไปอีกหนึ่งปี คือตอนแรกนะ แบบนั้นว่าเออจะต่อสัญญาแล้วล่ะ
อืม
แต่กลายเป็นว่า พูดพอสุดท้ายเข้าสำนวนนี้นะนะ ตราบใดที่ปากกายังไม่เซ็นคุณอย่าเพิ่งไป
อืม อย่าชะล่าใจเออ
ชัวร์อะไร เพราะว่ามันมีทีมที่ติดต่อเข้ามาครับ เอาอิติฮัดนะ ทีมในซาอุดิอาระเบียเหมือนกันโคตรรวย คือบอกว่าเมสซี่ได้เท่าไหร่นะ
หกร้อยล้านยูโรต่อปี
หกร้อย ล้านยูโรต่อปี แต่อันนี้ สองร้อย ล้านยูโรต่อปี ก็เป็นสิ่งที่เบนเซม่าก็แทบจะแบบไม่น่าจะหาจากที่ไหนได้ขนาดนี้อีกแล้วนะครับนะ
อืม
ซึ่งถ้าตัวนักเตะเลือกไปจริงๆ ก็น่าจะไปแบบฟรีเอเย่นต์เพราะว่า
อืม
ไม่ต่อสัญญาแล้วก็จะหมดสัญญา
ครับ
ปัจจุบัน สามสิบห้า ปีนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมปีนี้ผลงานก็คือ สามสิบ ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก สี่สิบสอง เกมทุกรายการ
โอ้โห
นี่ขนาดมีเจ็บด้วยนะ
อืม
แน่นอนว่ามาดริดเนี่ยต้องการเก็บเอาไว้ใช้งานอย่างน้อยอีกหนึ่งปี ถ้าเบนเซม่าเลือกย้ายจริงก็คงเป็นเพราะหมดความท้าทาย แล้วก็ประสบความสำเร็จอะ สิบสี่ ปีนี้ถ้วยไหนในยุโรปถ้วยไหนที่มันดังๆไม่ได้บ้างอะได้มาหมดแล้ว แล้วได้เยอะด้วย
แต่แต่เคสนี้ในแง่ของไทม์ไลน์อาจจะต่างกับเมสซี่
โหแชมป์เยอะ
คือเมสซี่อ่ะเราจะรู้ผลวันจันทร์
อ่ะ
แต่ของเบนเซม่าเนี่ยบางทีอาจจะรู้ผลตั้งแต่ก่อนเทปนี้ on รายการ
ใช่คือเพื่อนๆที่มาดูเนี่ยนะก็ไม่ต้องตกใจนะครับคือเราถ่ายรายการเนี่ยวันพฤหัส
ใช่ครับ
ถ้าตามข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเบนเซม่าจะตัดสินใจช่วงปลายสัปดาห์
อืม
มันมีโอกาสเกิดขึ้นทั้งวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเบนเซม่าเลือกอยู่ต่อก็ยินดีกับแฟนมาดริดด้วยแต่ถ้าเกิดเลือกย้ายก็นั่นแหละตามข่าวเลยว่า
อ่ะ ใช่ ต้องหา
ลีกซาอุเนี่ยสนใจอยู่
คนต่อมาครับอยู่สังกัดเดียวกันครับเรอัลมาดริดมาโกอาเซนซิโอแต่อันนี้ไม่ต้องรอ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้วว่าย้ายออกจากมาดริดแน่นอนหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้นะครับเนื่องจากไม่ค่อยได้รับโอกาสในยุคของคาร์โลอันเชลติอดีตเด็กปั้นมายอร์ก้าครับครั้งหนึ่งเคยตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกนะมีนิวคาสเซิลใช่ไหมมี อาร์เซนอลนี่เคยมีข่าวโยงด้วยนะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีแอสตันวิลล่าครับทำการติดต่อไปหาเขาอย่างจริงจังนะ
อืม
วิลล่าของอูไนเอเมรี่อยากจะดึงตัวไปร่วมทีมด้วยครับแต่ เหมือนกับตัวของอาเซนซิโอแล้วก็เอเย่นอย่างจอร์จเมนเดสเนี่ย เบรกการพูดคุยกับฝั่งของวิลล่าไว้ก่อนเพราะมันมีตัวละครลับแทรกเข้ามา
อือฮึ
นั่นก็คือปารีสแซงต์แชร์กแมง คือตอนแรกเนี่ยกำลังจะไปวิลล่าแล้ว นะแต่พอเหมือนกับเปเชกระโดดเข้ามาร่วมวงด้วยโอ้โหเปลี่ยนใจขอรอรับฟังข้อเสนอจากฝั่งเปเชก่อน
อืม
แล้วก็เหมือนกับตัวของอาเซนซิโอเนี่ยเขาเขาสนใจเปเชมากกว่ามีใจให้เปเช
ครับผมคนที่เจ็ดครับมาดูอาเดียงราบิโอนะฮะมิดฟิลด์คุณแม่
อืม
อืม
นะทุกวันนี้ทุกคนเรียกแต่แบบนี้นะครับเกือบได้ย้ายทีมตั้งแต่ซัมเมอร์ก่อนแต่ติดปัญหาคุณแม่เรียกเงินเกินนะครับก็เลยอดย้ายทว่า ผลงานกับยูเว่ก็ยังคงดีอย่างต่อเนื่องตอนบอลโลกก็ดีนะครับสามสิบเอ็ดนัดฤดูกาลนี้นะตัวจริงถึงสามสิบนัดทำไปแปดประตูสี่แอสซิสต์ไม่ธรรมดาสถิติเชิงลึกก็คือเข้าปะทะ สองจุดศูนย์ ครั้งสร้างโอกาสให้เพื่อนนัดละ หนึ่งจุดศูนย์ ครั้งหาโอกาสยิงนัดละ หนึ่งจุดห้า ครั้งส่วนค่าเหนื่อยปัจจุบัน กับยูเว่รับอยู่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์
อืม
แต่อันนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่หลังหักภาษีแล้วด้วยนะ
อืม
คิดว่าถ้าย้ายฟรีก็น่าจะขอค่าเหนื่อยเพิ่มโหดรวมไปถึงเงินกินเปล่าให้กับคุณแม่ด้วยนะฮะ
เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเรทค่าเหนื่อยหลังจากที่ยูเว่มีปรับลดค่าเหนื่อยมาแล้วรอบหนึ่ง
คือ อ่าคือไอ้เงินกินเปล่าเนี่ยถ้าเราอ้างอิงจากสื่อ น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ล้านยูโร
อืม
เพราะว่าคุณแม่เขาขอเรทนี้มาตลอดนับตั้งแต่ตอนย้ายจากเปเชมาอยู่ยูเว่เขาก็ขอราคานี้แล้วตอนที่บาร์ซ่ามีข่าวหนักๆตอนนั้นอ่ะคือเข้าไปแย่งกับยูเว่เขาก็ขอราคาเท่ากัน
ยูเว่ อืม
แปดถึงสิบ ล้านยูโรส่วนค่าเหนื่อยอันเนี้ยผมว่าน่าจะต้องแพงกว่า
ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับผมว่าย้าย
เพราะว่าย้ายฟรีด้วย
มันอาจจะเป็นเรท สองแสนห้าถึงสามแสนได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วเอาว่าไม่ได้คือโอเคเราอาจจะติดเรื่องของคุณแม่ภาพลักษณ์เขาใช่ไหมแต่ในฟุตบอลโลกนี่คือตัวหลักฝรั่งเศสนะ
ครับ
น่าสนว่ะ
ลงทุกนัด
คือถ้าเชลซีเสียโควาซิชอะไรพวกเนี้ย
ครับ
คนนี้มันเซ็นฟรี
นะ
ต่อให้ค่าเหนื่อยสูงหน่อยแต่ว่าอ่ะมันก็โถเฉลี่ยกับค่าตัวที่ไม่ต้องเสีย
อืม
ดีกว่าต้องไปซื้อตัวละห้าสิบหกสิบล้าน
อืม
อืม
ที่แบบต้องเสียเน้นๆใช่ไหม
อืม
น่าสนใจอีกคนหนึ่งครับเอ็นโกโลกองเต้
อืม
อ่าคนสุดท้ายของวันนี้
ครับก็ ถ้าเป็นช่วงเดือนเมษายนเนี่ยสื่อเทียร์หนึ่งบอกว่ากำลังจะต่อสัญญากับเชลซี
ครับ
แต่ข้อมูลล่าสุดของโรมาโน่ที่อัปเดตเมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน เขาบอกว่าตอนนี้สถานการณ์ ห้าสิบ ห้าสิบเพราะว่ากองเต้ดันไปเจ็บเพิ่มเติมที่โคนขาหนีบ
โอ้ ครับ
นะครับ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันต้องคุยสัญญากันใหม่โอกาสอยู่ต่อเริ่มไม่แน่ไม่นอนซะแล้ว ถ้าไม่ต่อสัญญาเนี่ยโรมาโน่บอกว่ามีหลายทีมสนใจเซ็นฟรี รวมไปถึงทีมจากลีกซาอุด้วย ค่าในปัจจุบันกองเต้รับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ถ้าเกิดเซ็นรอบใหม่ผมว่าก็ด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยสภาพร่างกายแบบนี้
อืม
เต็มที่ไม่น่าเกินกว่านี้ หรืออาจจะลดกว่านี้นิดนึง
ครับ
จากสภาพร่างกายของกองเต้ยกเว้นไปลีกซาอุ
อืม
ถ้าไปลีกซาอุมันเรียกมากกว่านั้นได้หลายเท่า
เริ่มมีข่าวมาบ้างยัง
อืม
ก็มีแหละ แต่ว่าไม่ได้ระบุว่าทีมไหน
ซาอุ
แต่โรมาโน่บอกว่าสนใจจริงๆ
ซาอุ
ช่วงนี้ซาอุเหมือนแบบของขึ้นนะ
ซา ซาอุแม่งจะเอาอย่างเดียวเลย
เหมือนของขึ้นอ่ะเหมือนแบบพอได้โรนลโดแล้วแบบปลดล็อกอ่ะเฮ้ยกูจะเอาใครก็ได้บนโลกใบนี้แหละ
นึก นึกถึงจีนยุคนึงเลยอะนึกถึงเลย
เออ แล้วแตกนะลีกแตกนะ
ไม่แต่ จีนยังไม่ขนาดนั้นไง จีนมันก็คือเอาตัวที่แบบ
<laughs> หมดหมดสภาพแล้ว
หมดสภาพหรือว่าแบบอาจจะกำลังต้องการเงิน แต่อันนี้มันคือเอาโดไป
เออ
แล้
โอ้มันจะเอา
มัน
วจะเอาเมสซี่จะ
เมสซี่ไปอีก
จะเอาเบนเซม่าจะเอาโยริสจะเอามั่ว
เอาเบนเซม่า
โอ้โหมันบ้าไปแล้ว
ไปหมด อ่ะ ก็นี่แหละแล้วแล้วตลาดพวกนักเตะฟรีเอเย่นเนี่ยมันค่อนข้างเนื้อหอมไง
อืมครับอ่ะสุดท้ายเลือกนักเตะเข้าทีมตัวเองโดยไม่เอาคนที่เคยที่เคยที่อยู่กับทีมตัวเองและเคยร่วมงานกับทีมตัวเองแล้วหมายถึงว่าผมก็เลือกเมสซี่ไม่ได้
อืม
อย่างคุณก็ห้ามเลือกกองเต้อย่างคุณก็ห้ามเลือกฟิมิโน่
อ่าโอเค เข้าใจ
อืม
เออ
อ่ะคุณก่อน
อ่ะโดยด่วนเลย
คือผมแม่งสนใจทุกคนเลยอะ
<laughs> เฮ้ยไม่ได้สิคุณก็ต้องเลือกคนเดียวสิ
ให้คนเดียวเลยใช่ไหม เอาแบบที่พอเป็นไปได้แล้วกัน
อ่า
คืออย่างเบนเซม่าเขาไม่มาอยู่แล้ว
อ่าแต่คุณอยากได้ใช่ไหมล่ะ
โอ้โห ใครไม่อยากได้
เอางี้ แฟนตาซีกับเป็นไปได้
อ่าแฟนตาซีคุณเลือกเบนเซ
อ่ะ อ่ะ
เบน
ม่า
ตอบเลย
เซม่า แต่ถ้าเอาตามหลักความเป็นจริงเนี่ย เชลซีจะเสียกลางเยอะ
อืม
ราบิโอน่าสนใจ
อ่า
อ่าคุณเลือกลาบิโอ
ส่วนผมเนี่ย ถ้าเอาแฟนตาซีเมสซี่ผมชอบ
เอาแฟนตาซีก่อน <laughs> ส่วนตัว
นะเออส่วนตัวแต่ว่าถ้าเอา เหตุและผลเนี่ยจริงๆก็อยากเป็นลาบิโอเหมือนโบ๊ทนะแต่แบบใจผมชอบกุนโดกันมากกว่าแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกินสเปคลิเวอร์พูลตรงอายุไหม
อืม อ่า อืมแต่ว่าแต่ว่าความสามารถ
แล้วไม่รู้ซิตี้จะขายให้ไหม
ความสามารถตอบโจทย์
เออ
เฮ้ยหมดสัญญานี่นะ
คือซิตี้มันมันมันไม่ต้อง
เออฟรี
เออหมดสัญญา
ขายนี่
เอเย่น
หมดสัญญา
แต่เพียง
ฟรีเอเย่น
หมดสัญญา
แค่ว่า ไม่รู้ล่ะมันมันลิเวอร์พูลจะกล้าเบรกสิ่งที่เป็นตัวเองไหมเซ็นตั้งแต่อายุเยอะมันไม่ลิเวอร์พูลไม่ค่อยทำแต่ผมชอบ
แต่ไม่แน่นะเตียโก้ยังทำมาแล้วเลย
อืม
อ่า
แล้วก็ต้องไปถามใจกุนโดกันด้วย
ครับ
ครับประมาณนี้
ถ้าผมแฟนตาซีผมผมไม่อยากผมไม่อยากเลือกแฟนตาซีนะเพราะว่าเบนเซม่าผมก็ไม่ได้อยากได้มาเพราะผมมีเลวานอยู่แล้ว
อืม
ครับผมผมเลือกคนเดียวดีกว่า
อ่ะเลือกเลยถ้างั้นเอาเอาหนึ่งเดียวเลย
กองเต้
ถ้าผมต้องจิ้มกองเต้มันเจ็บอะดิ
เอาขาดกลางรับ
มา
อืม
นะ
โก้เหรอ
ผมเอากุนโดกันเหมือนกันผมเอากุนโดกันนะผมว่ามันเข้ามาเติมกอง
โอเค โอเค ประมาณ
โอ
กลางได้
นี้
เค
อ่ะเพื่อนๆลองคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเออถ้าเป็นทีมคุณคุณสนใจนักเตะคนไหนแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่าแปดคนนี้คิดว่าโอกาสย้าย เกือบทุกคน
เกินครึ่งอ่ะ
ใช่ยกเว้นอ่ะเบนเซม่ายังไม่ชัวร์เรายังไม่รู้
กองเต้ยังไม่ชัวร์
กองเต้ยังไม่ชัวร์นะครับที่เหลือผมว่ามีโอกาสย้าย
อืม กุนโดกันยังไม่ชัวร์
อืมครับอ่ะโอเคนี่คือทั้งหมดของเจาะประเด็น
อืมอืม
special วันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับคอบอลคอช้างคอเดียวกันแล้วก็ เค-Bank จากกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจแล้วก็ฝากเกมกระชับมิตรด้วยสเปอร์กับเลสเตอร์ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ราชมังคลากีฬาสถานหาซื้อบัตรได้แล้วนะครับที่ ทิคเก็ตเมลอน ดอท คอม ตั้งแต่ หนึ่งพั พันห้าร้อย บาท ไปจนถึง ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะ วันนี้เรา สาม คนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนครับ เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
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 สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ